มาดูแปลงผักผสมผสานคุณแม่ทองม้วนนะคะ บ้านดอนหวายตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร อยาก ให้มาดูมากๆ อยากโชว์มากๆ อันนี้ก็เป็นผักหวานนะคะ ปลูกกล้วยหอม กำลังปลูก นะคะ เยอะมาก อันนี้ก็ที่เลี้ยงปลา คุณแม่ทองม้วนอยากนำเสนอมากนะคะ ต้องการให้ทำเป็น แปลงศึกษา ดูงานนะคะ ผสมผสานนะคะ ข้างในนี่ก็จะเป็น แปลงนาข้าวนะคะ ทางเดินนะคะ นี่นะคะรอบๆประมาณนี้คร่าวๆนะคะ พอออกจาก แปลงแม่ทองม้วนนะคะ ก็จะมา แปลงของ คุณครูสุพันธ์ นะคะ เพิ่น อันนี้จะเป็นประธาน อันนี้ข้าวนะคะข้าวอินทรีย์นะคะที่ปลูกไว้นะคะ สองฝั่งทางนะคะอันนี้จะเป็นแปลงผสมผสานแม่ทองม้วนนะคะอันนี้จะเป็นแปลงผสมผสาน การผลิตข้าวหางงอกนะคะของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพ่อแม่ทำลูกช่วยขาย บ้านดอนหวายตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ ก็จะปลูกทุกอย่างค่ะ สมุนไพรผักผลไม้นะคะ เลี้ยงหนูพุก เลี้ยงปลานะคะ หลังบ้าน นะคะ แล้วก็ใช้ ปุ๋ย ดินผสมจุลินทรีย์นะคะ
เจ้าของอยู่ด้วย
ตอนนี้กำลังจะ แบ่งโซน ไปตรวจแปลงนะคะ
ไปคุณหมอจะไปไหม
ไม่ได้ไปแม่
แม่จะมาแกงหน่อไม้ให้กินให้ ผู้กิน
วันนี้หนูบ่ได้อยู่หนูจังหน่อยหนูก็เมื่อ
อันนี้เขาเจ้าอยู่
อยู่จ้ะอยู่
เขาก็บ่ได้อยู่น้ำกัน
อันเดี๋ยวไปทำเรื่องโรงเรือนก่อนแม่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเถียงนานะคะ รองรับคนมา อบรมมาประชุม นะคะ น้าใส เอ้าบ่มา